ทำไมผมรู้สึกเหมือนกับว่ากิจกรรมของคุณเดวิดนะฮะในด้านของการเมืองเนี่ยก็แทนที่แบบจะไปหาคนที่มีอายุพอที่เขาจะเลือกตั้งได้อะแต่ว่าผมแปลกใจว่าทำไมการลงพื้นที่ในช่วงใกล้จะเลือกตั้งแบบเนี้ยซึ่งต้องหาคะแนนหาเสียงเนาะแต่ก็ไปสอนหนังสือเด็กหรือว่าไปยุ่งอยู่กับกิจกรรมของเด็กที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ที่จะไปเลือกคุณเดวิดด้วยซ้ำอะ
โอเค ว่าไงดีอะก็ ช่วงหาเสียงก็จริงครับแต่พอลงพื้นที่ไปเราเห็นเด็กเล็กเนาะเราเห็นเยาวชนนะครับอยากมีพื้นที่อยากเตะบอลอยากมีโอกาสอยากเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่วัยรุ่นครับก็มันอดไม่ได้ครับที่เลยคิดว่าไหนๆเราก็ลงพื้นที่อยู่แล้วครับมันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเลยที่ผมจะ ใช้ความสามารถที่ผมมีอยู่แล้วอะครับไม่ต้องไปจ้างใครไม่ต้องทำอะไรเอาสิ่งเนี้ยเข้าไปสอนเขา แล้วก็จะได้พูดคุยกับเขาไปด้วยครับว่าเขาเติบโตมาในพื้นที่นี้เขาคิดอย่างไรเขาอยากเห็นอะไรแล้วทำไมเขาถึงอยากเห็นอย่างนั้นนะครับถึงความคิดของพวกเขาเนี่ย ยังไม่ใช่เป็น first voter อยู่ในตอนนี้ครับแต่ผมก็จะได้มีเวลาเตรียมการบ้านนะครับในการที่จะทำโครงการที่เป็นระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยเพื่อที่จะมาให้น้องๆเยาวชนพวกนี้ครับได้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ของคล้ายๆก็คือเหมือนกับว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนที่คุณเดวิดจะต้องไปดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคิดว่าในชุมชนนะครับ มันต้อง มันต้องเดินไปพร้อมกันครับไม่แต่ผู้สูงอายุก็ดีวัยกลางคนก็ดีคนที่เพิ่งเริ่มทำงานนักเรียนนักศึกษาครับมันต้องเดินไปในทิศทางแบบเดียวกันครับแล้วผมก็คิดว่าการที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถสร้างอะไรออกมาจากชุมชนได้อย่างกรณีของที่บ้านครัวครับที่จะไปสอนในการตัดต่อนะครับแล้วก็สอนในการใช้ภาษาอังกฤษในเชิงการท่องเที่ยวครับคนคนเดียวทำได้ไม่ครอบคลุมหรอกครับดังนั้นหลายๆเจน อยู่ในพื้นที่อะครับน้องๆก็อาจจะเป็นทูตวัฒนธรรมทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าพูดภาษาเขาเป็นรู้ว่าต้องขายอะไรนะครับแล้วก็ช่วยการค้าขายแล้วก็ทำเศรษฐกิจท่องเที่ยวในพื้นที่อะครับ
อ๋อกำลังจะบอกว่าการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็ต้องอาศัยความสามารถของคนหลายๆเจนเด็กที่คุณเดวิดไปดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการลงพื้นที่ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแหละคนแก่เขาก็มี skill ในแบบหนึ่งที่เขาจะสามารถที่จะพัฒนาชุมชนได้คนวัยกลางคนก็มี skill อีกแบบหนึ่งที่จะสามารถร่วมกันพัฒนาชุมชนได้
ครับ
และที่สำคัญก็คือเด็กและเยาวชนในพื้นที่ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุว่าอ๋อที่ผมสงสัยว่าเอ้าคุณเดวิดไปลงพื้นที่อ่ะก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้วใช่ไหมก็ต้องหาคะแนนกับคนที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
แล้วคุณเดวิดจะไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับเด็กที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งทำไมอ๋อพอได้ฟังคุณเดวิดพูดเมื่อกี้ผมก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นหัวใจของการพัฒนาชุมชนเนาะคุณเดวิดเรียกว่ามองเลยข้ามการชนะหรือแพ้ในสนามการเลือกตั้งไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่ คุณเดวิดทำให้ผมเห็นก็คือมันเป็นเรื่องของการอยากจะพัฒนาชุมชนจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรแล้วก็อย่างที่คุณเดวิดบอกอยู่ตลอดเวลาวันนี้ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน
ใช่ครับแล้วอยากเห็นน้องๆนักเรียนผมก็ปั้นนักเรียนนักศึกษามาเยอะอย่างที่บอกครับพอเห็นเขาแล้วเขาโอกาสนี้เราให้ได้ก็ไม่ต้องรออนาคตครับบางอย่างเริ่มได้เลยก็เริ่มได้ก่อนเลยครับแล้วก็แน่นอนครับผมไม่ลืมไปหาเสียงนะยังไงก็หาเสียงอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ทำเพื่อชุมชนได้ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าจะทำอยู่ตลอด <laughs> ผมก็เดินตามถ่ายคุณเดวิดนี่ก็จะแวะหาเยาวชนหาเด็กคอยจะสอนหนังสือคอยจะทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเลย
<laughs> ครับ
นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงกันเนาะว่าสิ่งที่คุณเดวิดทำเนี่ยนะครับในอนาคตอันใกล้และไม่ ผมคิดว่าคงไม่เกินปีหนึ่งหรอกนะฮะมันต้องด้วยความจริงจังของคุณเดวิดในณขณะนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชุมชนเนาะ
ใช่เลยครับ ครับผม